โว้ยถ่ายคลิป ตั้งไฟ
อืมยิงเลย ระเบิดเวลา
ดอกไม้ไฟ
อืม
<laughs>
ต่อไปยุทธที่สมจริงที่สุดในเกม ผู้นี้
จะพูดเลย
สีดำ
นายน้อง
ไม่ใช่น้อง
<laughs>
ผู้ที่สมจริงที่สุดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดังมากอืม
อุกกาบาตตก
ต่อไปผู้ผู้ผู้ทำมาจากเหล็กของแท้ แต่ถ้าเสียงเป็นแบบนี้ ถีบเลย
ผู้
เอาไปผู้ที่ไปสูงมาก
ผู้
สูงกับที่สุดในเกม
ปืนกล
ไปหาคนหาคนไปเลยไปเลย
ได้เลย อีจอย เลยดีว้าว
บางผู้ที่เป็นวงที่ไปผู้ที่เท่มาก โชเตโชลองถ่ายดูผู้นี้เท่มาก
ไหน
เดี๋ยวจุดก่อนจุดแล้วสีอันนี้นี่ ซื้อมาสิบ หมื่นบาทไปเล่าไปเล่า
ดูดิทุกคน
โคตรเท่เลย
ว้าวโคตรเท่เลย
เนี่ยไปแล้วหนังมาก สมจริงกับซีซั่นเกมแต่นี่สมจริงสุด
ผู้ที่ไปไกลที่สุดมาเต็มเลย
ถ่ายคลิปอยู่นะ เต็มจุดเลยสมจริงสุด
ผู้ที่ไปไกลที่สุดในนี้เลยทุกคน
สมจริงสุด ซื้อมาสองหมื่นสองพันบาท
โคตรเท่เลยทุกคน
สีแดงอีกสีแดงอีก
อุ้ย
จะดูถ่ายอีกไหมสีแดง
เอาเยอะๆให้คุ้มในเวลาถ่ายคลิปที่สวยที่สุด
ไปเลย จบ
จบแล้ว จบแล้วทุกคน